หลายคนที่มีอาชีพหมอดูมาตลอดชีวิตเลยนะและเป็นหมอดูที่ประสบความสำเร็จสูงมากแล้วก็มี ลูกค้าเป็นระดับนานาชาติเลยด้วยแล้วก็เป็นระดับเจ้าสัวบริษัทใหญ่ๆของประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกเขาเคยมาสารภาพออกรายการหนึ่งนะของคริสตจักรแห่งหนึ่งที่อยู่แถวพระราม 9นะกรุงเทพ เขาออกรายการสดเลยเขาเล่าให้ฟังว่า ช่วงที่เขาสำเร็จมากๆได้เงินเยอะๆมีชื่อเสียงมากมาย มันเหมือนเขามีความเป็นผู้วิเศษได้รับพรอันประเสริฐอยู่ตลอดเวลา และเขาก็รู้สึกว่า นั่นเป็นพลังจากภายนอกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือที่เรียกว่าครู ของเขาอะในการที่เขามาทำอาชีพ ดูไพ่ดูหมอดูฮวงจุ้ยดูอะไรต่างๆเหล่านี้เขาก็รู้สึกว่าเขามีครูอาจารย์ แล้วมาถึงวันหนึ่งชีวิตเขาพัง ซึ่งเล็กจำรายละเอียดไม่ได้ว่าทำไมชีวิตพังแต่ว่า ในการที่ชีวิตคนเราที่ขึ้นสู่จุดสูงสุดแล้วตกลงมาต่ำสุดแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือคือความไม่เหลืออะไรเลยของเขาเนี่ย มันมีจุดสะท้อนย้อนมองให้ได้คิด ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคนคนหนึ่ง ที่ ได้รับมาตลอด แล้วแลกกับ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกที่เสริมหนุนตัวเขา แล้วมาวันหนึ่งเมื่อเขาพบ การนำทางของ พระผู้เป็นเจ้าในนามของศาสนาคริสต์เขาก็เหมือนเขาเปลี่ยนจุดของการนับถือ แล้วก็เลิกให้ค่ากับวิชาหมอดูที่เขาเคยได้ทำชีวิตเขาพังพังแบบไม่มีดีเลย ตรงเนี้ย เขามาสารภาพว่า มันเหมือนต้องแลก แล้วถ้าเราไม่ตอบแทนเขาเราไม่ทำต่อเขาเอาชีวิตเราตาย อันนี้คือสิ่งที่เขาเล่าออกรายการเนาะ เนี่ยพวกเราคิดว่ายังไงกันเคยเจออะไรแบบนี้ไหม มีใครอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์ไหมที่น้องปอมพูดว่า โดน เขาเรียกว่าไปเป็นเครื่องมือของซาตานของฝ่ายมืด
สัญญาปีศาจหรือเปล่า
น้องปอมว่ายังไงประเด็นเนี้ย ชัดเจนมากเลยที่พูด
ก็คงประมาณนั้นอ่ะ
คือเรื่อง
ก็ไปติดหนี้เขาไง
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ติดหนี้นอกระบบ <laughs> พอไม่อันนี้มันก็
ใช่ใช่ ค่ะ
เลยทำให้ อันนี้เลยเนาะสูญเสียเลยพอเลิกเป็นหมอดูอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมผมก็ไม่เคยประสบกับตัวเอง
จริงๆเราก็ไม่อยากไปเอ่ยอ้างวิชาเรื่องหมอดูหรืออะไรหรอกแต่หลายคนน่ะยึดอาชีพหมอดูนะแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้หลายคนก็พยายามเรียนเพื่อเอาเป็นอะไรหารายได้เสริมนะแต่เล็กอยากจะแอบกระซิบพวกเราเหมือนกันว่า อะไรก็ตามนะสิ่งเหล่านี้มันเหมือนเราเป็นวิชามิติที่สี่ที่เราจะต้องอาศัยพลังของ เขาเรียกอะไรอะ ของมิติที่สี่เข้ามาเสริมหนุนเพื่อให้มันเกิดการอย่างรู้มองเห็นดวงชะตาผู้อื่นมีความแม่นยำมีความสำเร็จเหนือความคาดหมายคืออะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องของทางโลกไง มันเป็นเรื่องของการเติมเต็ม ที่เป็นไปเพื่อการมีชีวิตอยู่ทางโลกแล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งทำไมชีวิตเขาถึงกลับมาสู่ความไม่มีอะไรอันเนี้ยมันก็เป็นประเด็นที่อยากให้ทุกคนคิดตามเหมือนกันนะว่าเพราะอะไร จากคนที่เคยมีอาจจะไม่ใช่เรื่องของหมอดูเท่านั้นนะหมายถึงพวกเราหลายคนยุคก่อนที่โควิดจะมาเรามีทุกอย่างการงานที่ยอดเยี่ยมตำแหน่งหน้าที่ที่ยอดเยี่ยมหลายคนเจอปัญหาเดียวกัน คือถูกเลิกจ้างหรือกิจการล้มละลาย บริษัทไปไม่รอด นะถูกเลิกจ้างงานและกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังเจอปัญหาแบบนั้นกันอยู่ เหตุผลหลักของการที่ ชีวิตสูงสุดลงสู่ต่ำสุดนั่นคืออะไรพวกเรารู้ไหม เล็กชวนคุยนิดนึงประเด็นนี้หลังจากที่พี่นนท์ได้ตอบภาพรวมไปแล้วและชัดเจนมากด้วยที่พี่นนท์ตอบ รู้ไหมว่าทำไมชีวิตสูงสุดกลับคืนสู่สามัญเพื่อนๆลองแลกเปลี่ยนประเด็นนี้กันดูค่ะเชิญเลยค่ะ มีเหตุผลอะไรชีวิตสูงสุดจึงกลับคืนสู่สามัญ ใครอยากแลกเปลี่ยนเชิญเลยจ้า มีไหมคะ
ทุกขังอนัตตา มันก็ ง่ายเดี๋ยวก็เจริญเดี๋ยวก็เสื่อม ธรรมดาของชีวิตนะ สู่คืนสู่สามัญสุดท้ายก็ ผู้คนก็เอาอะไรไปไม่ได้ครับเพราะวันหนึ่งเราต้องตาย เอาอะไรไปไม่ได้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วของชีวิตคนเรา ต้องทำใจยอมรับมัน ครับผม
ค่ะ มีท่านใดอยาก
จะทำชีวิต
ที่น้องปอมพูดนั้นก็ถูกต้องก็เห็นความเป็นความไม่เที่ยงอ่ะพูดง่ายๆกฎไตรลักษณ์แล้วมีอะไรอีกไหม น่าสนใจและอยากได้ยินคนตอบจังเลย น่าจะมีคนตอบได้นะพี่วิไลตอบได้ไหมเอ่ย ลองดูค่ะ พี่สุพร พี่มน พี่จุ๋ม ค่ะเชิญเลยค่ะพี่
ก็ขออนุญาตนะคะสวัสดีพี่ๆทุกท่าน ก็ชีวิตคนเราอะนะเป็นชีก็ผ่านประสบการณ์มาเยอะ แต่ก่อนนี้ชีวิตเป็นชีก็เริ่มต้นด้วย เราเป็นแม่ค้าใช่ไหม พอเราเป็นแม่ค้าเราทำอาหารกินเราก็เจริญรุ่งเรือง มีเงินเป็นล้านมีทองอยู่40 บาทมีบ้านมีรถพร้อมทุกอย่าง เราก็มาแต่ตัวนะมาสร้างรากฐานหมดทุกอย่าง ประสบความสำเร็จ ทีนี้คนเรามนุษย์ของเรานะมันก็เกิดความโลภใช่ไหม ขอโทษนะสามีตอนนี้ก็ตายไปแล้ว เสียชีวิตไปประมาณเกือบจะ20 ปีละ ทีนี้เขาก็ตอนที่มีชีวิตอยู่ คนเราพอมีเงินมีทองมีบ้านมีรถมีลา ก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมะนะมีแต่ทำมาหากินอย่างเดียว เจริญรุ่งเรืองมันก็หลงระเริง เล่น ขออนุญาตนะคะ ก็เล่นการพนันเล่นหวยเล่นการพนันทุกรูปแบบตระกูลเขาอะนะ ตระกูลพ่อแม่เขาซาถูกให้บาป ตระกูลเขานี่นักเล่นอย่างเดียวแม้แต่วังเขาก็ขายเขาระดับเป็นคนอยู่ในวังมีวังอะไรด้วยนะ ขอโทษขออภัยตระกูลเขาแล้วก็เขาก็นักเล่นเล่นไปเล่นมาก็หมดเลยหมดละลายแอบลูกแอบภรรยาเล่น แอบลูกแอบข้าบ้านนอกเขาเรียกว่ารักลูกรักเมีย พูดกลับกันนะ แอบคำว่าแอบคำว่าแอบแอบเล่นแอบกินแอบเล่นแอบเที่ยวแอบอะไรสารพัด ลูกเมียก็ทำมากินงงเงินเท่าไหร่ก็เอาไปคือว่าจะเป็นคนทันทีจะเป็นคนโบราณนะ ก็มีอะไรก็ไว้วางใจเขาอายุมากบัญชีก็ให้เงินเขาไปฝากธนาคาร มีเงินอยู่2 ล้าน 3 ล้านก็ไปถอนมาเล่นหมด บัญชีจะเป็นคนเข้าธนาคารแต่ก่อนสมัยก่อนเรายังอายุน้อยเราก็ไม่กล้าเข้าธนาคารนะ เราก็เป็นคนบ้านนอกบ้านนาหากินอย่างเดียวขายของเก่งมากทำมาหากินเก่งมาก ซื้อทองสมัยก่อนทองบาทละ 4,000 นะ 5,000 6,000 ก็สะสมไว้ตั้ง40 บาท 50 บาทมีบ้านมีรถรวยในพริบตาเดียวขายปลาหมึกนะคะปลาหมึกย่างปลาหมึกแห้ง ขนมข้าวสารบางลำพู ชีวิตตัวเองร่ำรวยมาก็อยู่ในกองเงินกองทองเนาะ และถ้าเรามาแต่ตัวนะนี่พอเรามีมั่งคั่งพอเรามีลูกมีเต้าเราก็ให้เลี้ยงลูกด้วยเงิน พอเลี้ยงลูกด้วยเงินแล้วเราก็เอาเงินเลี้ยงลูกอย่างเดียว ลูกอยากได้เว้นพูดง่ายๆดาวกับเดือนที่ให้ไม่ได้ นอกนั้นให้ได้หมดทุกอย่างนะคะเลี้ยงลูกมา เลี้ยงลูกแบบสบายคนสุดท้ายพอมีเงินเยอะๆอะไรสบายเยอะสามีก็หลงระเริงเล่นไปเชื่อหมอดูนะคะหมอดูที่อยู่มหามงกุฎหน้าวัดบวร หมอที่เขาเรียนกันน่ะ สมาคมโหร โอ้จับเขาก็ไปดูว่าคุณจะรวยสุดขีด ก็ไม่ถามเขานะว่ารวยขึ้นรวยลงเขาก็ไปดูนะคะเพนสีก็ไม่รู้หรอกเขาก็เดินเข้าไปดูก็อยู่เราอยู่ตรงนั้นนะ เพนสีก็ทำอากินนั่งห่อข้าวเหนียวแล้วขายปลาหมึกนั่งห่อข้าวเหนียวให้แม่แฟนนี่แหละ แล้วก็ขายปลาหมึกด้วย ผลสุดท้ายสามี เบิกเงินในธนาคารก็ไม่รู้เรื่อง ทอง40 บาทเหลืออยู่2 บาทสุดท้ายมันก็มีสังเกตนะว่าทำไมเขา อารมณ์เสียเวลานอนแทบขอโทษทีนะแทบจะเอาขาขึ้นมาก่ายหน้าผากอันนี้เราก็สังเกตใช่ไหม สังเกตเห็น ก็ถามว่ามีอะไรแต่เขาไม่บอกแต่เราก็ไม่เคยดูว่าทองอยู่ในนั้นนะมีครบหรือเปล่าไม่เคยดูอยู่ในบ้านนะคะไม่เคยดูหาเงินหาทองหาเงินอย่างเดียวเงินก็ให้แฟนไปฝาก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 ไม่เข้าธนาคาร ทีนี้เราก็ เพนสีก็พอรู้นะแทบจะฆ่ากันเลยนะถ้ามีปืนก็คงจะยิงนะ ประสบการณ์เพนสีก็คงจะยิงเขาไหนนี่ก็มีมีดก็ทะเลาะกันอยู่กลางตลาดตรงแผงริมคลอง หลังมหามกุฏหน้าวัดบวร ที่จัดรถปลาหมึกขายนะคะทีนี้ก็ เพนสีก็ โมโหนะเพราะเขาบอกว่า เงินน่ะหมดแล้วแกรู้ไหมเขาว่าเนี่ยเหลือทอง2 บาทสุดท้ายโอแค่นั้นเลยนะ หน้ามืดเลยมองไม่เห็นอะไรเลยเลือดขึ้นหน้ามีดอิโต้เนี่ยสับประหวาน ดีนะช่วงทะเลาะกันมีเพื่อนเข้ามาเพื่อนเขารู้เขาพวกเล่นด้วยกันเลยเขาก็มาแย่งออกเขาก็ลากแฟนไปถ้าอยู่เป็นสีก็สับเละหมดเลยแหละแล้วนี่เป็นสีก็ จำคำแม่ไว้ว่าแม่จะทะเลาะจะฆ่ากันตายขนาดไหนก็ต้องยิ้มรับลูกค้าเป็นสีก็ไปขายของปกติ ขายของปกติขายของแล้วก็อันนี้เริ่มติดเหล้า เครียดมากก็เริ่มติดเหล้านะเป็นสีกินเหล้าอะฮะเป็นสีกินเหล้า อยู่5 ปี ก็ทำมาหากินเลี้ยงลูกเลยค่ะ เงินก็หมดแล้วก็ตั้งนับหนึ่งใหม่เนาะ ทีนี้ก็สามีก็ไปติดผู้หญิง เราก็ไม่เป็นไรคนนักแข่งเราไม่สะเทือนเพราะว่าเราเก่งกว่าเขาว่าไง เป็นคนที่เก่งเรื่องหาเงินเก่ง ลูก4 คนนะ ทีนี้เพนสีก็เลยไปถามว่าจะเอายังไงเขาก็กอดผู้หญิงอยู่นะเพนสีก็ถามไม่เป็นไรป้าขายของนะเขาก็ถามว่า ป้าเข้ามาแล้วเพนสีก็แต่งตัวสวยนะหุ่นดีไว้ผมยาวใส่เสื้อขาวแขนยาว กางเกงยีนใส่ก็สวยงามไม่ว่าง่ายทีนี้เขาก็ถามโอ้โน่นอ่ะแฟนลุงเข้ามาแล้วแฟนลุงเขาโคตรสวยเลยอะไรเนี่ยเขาก็นั่งกอดกันกับผู้หญิงเนี่ยนะขายของกอดกันไปจูจีกันไปก็มีเมียใหม่อะไรเนี่ย เพนสีก็ไม่ได้สนใจบอกไม่เป็นไรก็นั่งทำไป เดี๋ยวป้าจะแถมทอง2 สลึงนะถ้าหนูได้ถ้าหนูตกลงเอาแฟนป้า ว่านี้พูดเรานะแล้วก็เกลียดเด็ก เขาบอกว่าหนูไม่เอาหรอกเขาว่าเนี่ย พูดปรากฏว่าผู้หญิงหลอกเอาเงินอย่างเดียว บัญชีก็ จะเอายังไงวันนี้เรื่องลูกจะส่งค่าเทอมหรือว่าจะเอาค่าจ่ายค่าเช่าบ้านต้องช่วยกันนะลูก4 คนอะไรเงี้ย เขาก็ ฉลาดนะคะ เอาค่าบ้านจ่ายทุกเดือนใช่ปะค่าเทอมแล้วกันปีละ2 เทอมฉลาดมากเลยนะทีนี้บัญชีก็ไม่เป็นไรบัญชีก็เดินกลับบ้านกลับไปหาลูกหาเต้า อยู่บางลำพูนะคะเช่าแฟลตอยู่ก็ไม่ได้อะไรนะคะทีนี้พอชีวิตล้มละลายมาบัญชีก็ไม่เป็นไรเราก็กินเหล้านะกินเหล้าแล้วอยู่ๆบัญชีก็ ไปได้ไปรับพระรู้จักกับโยเลเนี่ยค่ะ รู้จักกับผู้ที่เขารับพระโยเลปฏิบัติเพ็ญศรีชอบทดลองใช่ไหมว่าจะจริงไหมจะดีไหมอะไรเงี้ย ก็ไปไหว้พระไปเที่ยวภูเขาทองแล้วก็เลยไปสาขาไปไหว้พระ ที่เขาปฏิบัติกันอยู่ที่ สระบุรีหอไทยชิวเขตเจียวนะคะเป็นภาษาญี่ปุ่นคำว่าเซเนี่ยองค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรก็คือพระแม่กวนอิมได้เองนะคะมาจากเดียวกันแล้วก็ปฏิบัติมาและนี่ก็เลิกกินเหล้าได้เลิกทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่กับลูกเลี้ยงลูกมา จน ทีนี้พอมีเงินมีทองกลับขึ้นมาสามีก็กลับมาหาเหมือนเดิมก็เลยมาตกลงกันว่าเธอมาเลี้ยงลูกอย่างเดียวนะ มาอยู่ในฐานะเลี้ยงลูกเราไม่มีอะไรกันได้เลยเนี่ยเวลาเขาอยู่บ้านเป็นสีออกเวลาเป็นสีอยู่บ้านเขาอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะสลับกันนะคะ จนถึงเวลาเขาเจออุบัติเหตุจนตายนะคะไม่มีอะไรกัน13 ปีเต็มเต็ม ก็ไม่มีอะไรกันนะคะอยู่แบบ เธออยู่ฉันออก เอาเวลาสวนทางเพราะเป็นสีเป็นคนฉลาดมาก ฉลาดมากเวลาเขาอยู่เป็นสีจะไม่ใกล้เขาเป็นคนที่แบบว่าเจ็บแล้วยังจำใช่ไหม เกลียดมากนะคะเกลียดสามีเกลียดมากเพราะว่าเขาล้างผลาญเรามากค่ะ ล้างผลาญเกลียดมากๆเลยและทีนี้คนสุดท้ายก็ปฏิบัติก็ทำใจได้ เขาก็ปล่อยว่าให้ขอบคุณสามีได้ให้ขอบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอาจารย์ก็เลยสอนว่า ให้เราอ่ะ ขอบคุณและปล่อยวางและเราแบบบุญบารมีไม่มีเราถึงครอบครองทองไม่ได้ ครอบครองเงินตั้งหลายล้านไม่ได้ว่าเราบุญกุศลเราหมดท่านก็ว่าอย่างนี้ใช่ไหม ปฏิบัติมาแล้วก็ปล่อยวางได้ก็ทุกวันนี้ก็ ไม่ เลิกกินเหล้ามาตั้งแต่สมัยโอ้หลายปีแล้วพี่20 ปีแล้วมั้งได้10 ปี20 ปี30 ปีได้ก็เลิกมาเลยไม่กิน ทีนี้ตัวเองก็มาต่อสู้ ทีนี้กลายเป็นว่าเรามาเรียนรู้เราก็รู้จักใช่ไหมรู้จักว่า หนึ่งในเมื่อเรามันที่แก้ปัญหาก็คือว่าเราปล่อยวางได้ และเรามีจิตใจที่เราไม่อาฆาตพยาบาท และเราก็มันผ่านมาแล้วเราก็ต้องปล่อยวางอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทีนี้ก็เรามาเรียนรู้ ว่า ถ้าบุญบารมีเรามี เราบุญบารมีเราเหนือกรรม เหนือทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้จักปล่อยวางปล่อยอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราสร้างบุญบารมีเราและนี่เราก็เงินมันก็จะไหลมาไหลมาไหลมานี่ค่ะเป็นสีก็ปฏิบัติมา เกือบ20 ปีนะคะ10 กว่าปี ก็ประสบความสำเร็จคือว่าลูกมีลูกหลานครอบครัวประสบความสำเร็จหมด ทีนี้เราก็ลูกสาวก็เลยมาสร้างรากฐานใหม่ก็มาซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรให้แม่อยู่ปรากฏว่า สบายสบายแล้วตอนนี้อยู่ตัวแล้วนี่เพราะว่า เราก็ปล่อยวางไงปฏิบัติแล้วก็ปล่อยวางเราก็คิดมากอะไรมากปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างนี่ค่ะเราไม่ยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้เราคือว่าเราเกิดมาเรามาแต่ตัวใช่ไหม เอาไปไม่ได้ทุกอย่างนอกจากบุญกุศลนอกจากบุญบารมีของเราทีนี้เป็นสีก็ฝึกมาตั้งนานแล้วฝึกนั่งสมาธิมา ฝึกนั่งฝึกปล่อยวางแล้วก็ฝึกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าอะไรมากระทบตัวเราเราก็ขอบคุณให้ได้เราก็มันจะกระเด็นออกจากตัวเราเลยแล้วมันเข้าไม่ได้เพราะว่าเราฝึกมาตั้ง10 กว่าปีพื้นฐานของเราใช่ไหมเกือบ20 ปีคือว่าไม่มีความโกรธไม่มีอะไรเลยเนี่ยเราจะมีเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างและเราก็จะพิจารณาคำพูดอะไรใครพูดมาเราก็จะรู้หมดเลยอะไรมันจะรู้หมดทุกอย่างแกว่าพระก็จะให้รู้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะให้เรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างในที่ว่าการคำพูดที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ว่าลูกเต้าเขากระทบเราเขาขัดเกลาเราก็ปล่อยวางไม่สนใจก็ว่าเราปฏิบัติเราทำตัวอย่างเขาดี เขาจะว่าอะไรแรงๆก็เหมือนกันเราก็ต้องขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้นะคะก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะก็ต้องปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างและก็ไม่ว่าอะไรมาแล้วก็ ขอบคุณล่วงหน้าไปก่อน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเนี่ยที่เข้ามาเราต้องรับให้ได้และเราก็ต้องวางให้ได้นะคะ ค่ะก็มาอย่างนี้แหละค่ะชีวิตของเป็นชีขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่เป็นศรีมากๆเลยค่ะก็เล็กขออนุญาตสรุปนะคะเพิ่มเติมก่อนที่ไปประเด็นต่อไปก็ที่คำถามที่เล็กพูดเมื่อกี้นี้ในเรื่องของเหตุใดชีวิตที่อยู่ในจุดสูงสุดจึงกลับคืนสู่สามัญเป็นสัจธรรมจริงๆแล้วก็เราจะสังเกตได้ว่าชีวิตของพี่เป็นศรีก็ดีแล้วก็อีกหลายๆคนที่เล็กได้กล่าวถึงไปแล้ว ว่าชีวิตมันผันผวนและผกผันมันไม่มีอะไรที่แน่นอนเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะอะไรเพราะว่า เรา แต่แรกมาเนี่ยเราลงมาจุติอยู่ในร่างมนุษย์เนี่ยคือเราเป็นจิตวิญญาณที่มีอยู่ในร่างมนุษย์เนี่ย เราลงมาเพื่อ ชำระปณิธานเพื่อลงมาหาประสบการณ์และเพื่อทำภารกิจสำหรับบางคนเนาะเขาไม่ได้มาแค่มาหาประสบการณ์แต่เขาก็มาทำภารกิจด้วยทีนี้หลายคนรวมทั้งตัวเราตัวเล็กแล้วก็ใครๆอีกหลายคนในจุดหนึ่งที่ผ่านมาเราจะรู้สึกและเราก็ได้รับผลกระทบจากการที่เราอยู่ในจุดที่สูงสุดเรามีทุกอย่างแต่ไม่ใช่ว่าวันนี้เราไม่มีนะเรามียิ่งกว่าเดิมแต่ว่ามันเป็นจุดที่กลับกันสิ่งที่เรามียิ่งกว่าเดิมก็คือจิตวิญญาณภายในที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักและแสงสว่างและปัญญาญาณนะแล้วก็ แต่สิ่งที่เราเคยมีในอดีตแล้วมันหายไปคือ อาจจะไม่เหมือนกันทุกคนนะแต่ว่าเล็กมีข้อสังเกตจากที่เล็กเล่าให้ฟังตอนต้นว่าบางคนเคยได้เคยมีเคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างทั้งทางวัตถุทางโลกกายภาพเรียกว่า เต็มล้นเลย เหลือเฟือเลยแล้วสุดท้ายเนี่ย เขาให้เราพลิกกลับเป็น คนธรรมดาที่ไม่มีอะไรเลย แต่มันมีข้างในจิตวิญญาณนะเพียงแต่ว่าวัตถุภายนอกมันอาจจะไม่เหลือ นั่นอาจจะ เป็นไปได้ไหมอันนี้ชวนทุกคนคุยเนาะเพราะว่าเราอ่ะไม่ใช่ผู้คุม บังเหียนชีวิต ตั้งแต่แรกแต่ถามว่าความเป็นพระเจ้าภายในอ่ะคือผู้กำหนดชีวิตนะใช่แต่เล็กกำลังจะบอกว่าเรามี higher self ที่เป็นผู้ คุมชะตาชีวิตเราอยู่คือ เขาเห็นเรา มีความหลงโลกในประมาณหนึ่งมีความเพลิดเพลินเจริญใจในชีวิตทางโลก ประมาณหนึ่งแล้วก็ดูท่าแล้วว่าเธอยังไม่กลับเข้าเส้นทางจิตวิญญาณสักทีเขาก็รู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง ให้เรากลับเข้าสู่ภายในตัวเองอันเนี้ยเลยกำลังชวนคุยเรื่องนี้อยู่นะ ว่าทำไมชีวิตมันถึง สูงสุดกลับสู่สามัญ ก็เพราะว่า Higher Self คุมเกมชีวิตเราอยู่ถ้าเราไม่เข้าเส้นทางของ ผู้สร้างเกมและเส้นทางแห่งจิตวิญญาณเราก็จะถูกบีบให้พัง ใช้คำว่าให้พังเลยนะเพราะว่าหลายคนล้มระเนระนาดปิดกิจการ ล้มละลายหลายคนออกจากงานหลายคน เลิกสามีเลิกภรรยา อีกมากมายก่ายกองเลยค่ะหลายคนเจอคดีความขึ้นลงขึ้นศาลอีกมากมายก่ายกองนะนั่นคือการถูกบีบให้พังและจนตรอก เพื่อให้เรากลับมาสู่ตัวเราเอง เพื่อทำตัวเองให้สะอาดเพื่อให้เราได้คลีนเคลียร์ กวาดล้างขยะ อนุสัยตกค้างนอนเนื่องตลอดทุกภพทุกชาติของเรานั่นเองคือเขาช่วยเราให้ได้กลับมาทำในจุดนี้ เพราะเรามัวแต่หลงภายนอกถึงแม้ว่าจะบอกว่าฉันมีสติฉันรู้เท่าทันแต่อะไรรู้ไหม เขามองว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาจะให้เรากลับมาได้สักทีเพราะว่าเวลามัน เร่งรัดอาจจะเป็นการเร่งรัดที่จะต้อง reset ภายในตัวเองแล้วก็ reset ภายนอกไปพร้อมกันเขามองว่าเขาจำเป็นต้องทำให้เรา เข้ามาสู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณให้ได้ณขณะนี้ นะแล้ว เดินตามพันธสัญญาที่เรา ให้ไว้กับพระผู้สร้างให้ได้ เราจำไม่ได้ หลายคนจำไม่ได้ว่าเราเคยให้พันธสัญญากับพระผู้สร้างไว้ว่าอย่างไรนะคะแต่วันนี้เขาให้เรากลับมาสู่ภายในเพื่อให้เราจดจำตรงนี้ได้ และให้เดินตามพันธสัญญาและก็ภารกิจที่เรา เราจะทำ หรือ soul plan ของเราที่ตั้งใจจะทำ นะคะหลายคนบอกว่าอ้าวทำไม Higher Self มาคุมชีวิตเราได้ล่ะก็ในเมื่อเราเป็นพระเจ้าถูก เราคือพระเจ้าเราคือ Higher Self ที่บรรลุแล้วนั่นแหละ แต่ว่าเพียงแต่ว่าอยู่คนละมิติไงเขาก็อยู่ในมิติของเขาเราก็อยู่ในมิติของเราแต่ทั้งเราและเขาก็คือคนคนเดียวกัน เพราะงั้นสิ่งที่เราต้องทำมากไปกว่าการกลับมาสู่ภายในก็คือจดจำตัวเองให้ได้ว่าเราเคยเป็นใคร เราเป็น คำว่าเคยเป็นใครเนี่ยหมายความว่า Higher Self ตัวตนหลักมิติของเรามีมากมายนับล้านตัวตน กลับมารู้ว่าเราเป็นใคร เราเคยเป็นใคร แล้ววันนี้เราอยู่จุดไหน เราต้องกลับมาฟื้นฟูจิตเดิมแท้ธรรมญาณของเราได้แล้ว เพื่อ กลับสู่ปัญญาญาณรู้แจ้งภายในตัวเองอย่างแท้จริงนะคะเพื่อ กลับไปเป็นผู้คุมเกมชีวิตของเราเองอย่างแท้จริงเป็นหนึ่งเดียวกับซอสเป็นหนึ่งเดียวกับตัวตนหลักมิติทุกตัวตนเพื่อกลับคืนสู่ ตัวตนรวมที่เรียกว่าต้นชาติต้นธรรมของเราและนี่คือสิ่งที่เล็กชวนคุยในประเด็นนี้นะคะ มีท่านใดจะเสริมอีกไหมคะในประเด็นนี้ เชิญเลยค่ะ